คุณผู้ชมครับในช่วงหลังๆของการลงสนามของขุนพลกิเลนผยอง Muangthong United โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เนี่ยได้ให้โอกาสเจ้าเกมทรงวุฒิ ใคร่ครวญเซนเตอร์ร่างโยงนะฮะเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆเลยล่ะครับ แล้วเจ้าตัวเมื่อได้รับโอกาสจากโค้ชโอก็ไม่ทำให้สตาฟโค้ชทีมงานต้องผิดหวังนะครับ เจ้าตัวเล่นนิ่งเกินกว่าอายุมากๆในการลงสนามในไทยลีกให้กับทีมเมืองทองของเราในหลายๆนัดที่ผ่านมาก็เรียกว่าต้องเจอกองหน้าคู่ต่อสู้ต่างชาติที่มีความสามารถมากมายหลายต่อหลายคนนะครับ แต่ว่าทรงวุฒิ ใคร่ครวญก็สามารถที่จะหยุดเกมรุกหยุดผู้เล่นต่างชาติของทีมคู่แข่งเอาไว้ได้นะฮะ และที่สำคัญการประกาศชื่อนักเตะที่เข้าข่ายมีโอกาสจะถูกเรียกติดทีมชาติในรายการอาเซียนคัพนั้น ทรงวุฒิ ใคร่ครวญก็อยู่ในลิสต์หนึ่งคนของสโมสรกิเลนผยองที่มีโอกาสนะครับจะถูกเรียกไปฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยนั่นเองล่ะครับ วันนี้เมืองทองทีวีของเรานะฮะก็เลยจะขอพูดคุยกับเกมทรงวุฒิกันสักนิดหนึ่งนะครับถึงฟอร์มของตัวเองที่ต้องบอกว่าดีขึ้นมาต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับ ถ้าเป็นกราฟนี่ก็คือกราฟที่เดินหน้าขึ้นข้างบนนะฮะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทรงวุฒิกันดีกว่าครับ
ครับ ตอนนี้อยู่กับน้องเกมทรงวุฒิ ใคร่ครวญนะครับกองหลังดาวรุ่งของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
เกมครับ ช่วงหลังๆนี้ได้เล่นอย่างต่อเนื่องได้เล่นสม่ำเสมอ
ครับ
เป็นยังไงบ้างความมั่นอกมั่นใจ
ก็ก็มีความมั่นใจมากขึ้นครับแบบ
อืม
ที่ที่ได้เล่นอาจจะสำรองบ้างหรือ
อืม
ตัวจริงบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
แต่พี่เห็นเกมอยู่ในสนามนี้นิ่งมากนะหน้าก็นิ่ง <laughs> คือไม่มีความตื่นเต้นละ
ก็ยังก็อาจจะอาจจะมีบ้างนิดหน่อยครับ
อ่า
ครับแต่ก็ต้องแบบพยายามแบบปรับตัวไปอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
คนอื่นอาจจะมองยังไงพี่ไม่แน่ใจแต่พี่มองว่าเกมมันเล่นดีขึ้นดีขึ้น กราฟมันพุ่งขึ้นพุ่งขึ้น ทำไมถึงทำให้เรามีผลงานที่ดีโดยส่วนตัวนะ
อาจจะด้วยแบบการฝึกซ้อมด้วยอะไรเงี้ยเราแบบ
อืม
เหมือนเหมือนสร้างความมั่นใจไว้ก่อนอะไรเงี้ยเวลาถ้าแบบมีโอกาสได้ลงเล่นก็มันมันจะได้แบบเคยเคยอาจจะเคยชินอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม ครับ แล้วมันปรับตัวยังไง เพราะว่าหลังๆเนี่ย เกมก็เบียดรุ่นพี่เบียด <laughs> เยสเปอร์ด้วยซ้ำอ่ะ ลงมายืนคู่กับลูคัสอ่ะ
ครับ
คือเราปรับตัวกับลูคัสยังไงถึงเล่นกับลูคัสได้อย่างแบบไหลลื่นเลย
ก็พยายามแบบดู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 วิธีการเล่นอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า
ก็อาจจะทำตามที่โค้ชสั่งด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม มีแอบแบบจำ trick ของลูคัสของเยสเปอร์ของพี่ตองหนึ่งอะไรอย่างงี้มาใช่ไหม
อืมก็มีบ้างครับ
เวลาอยู่ในสนามพี่ต้นดุไหม
ก็มีก็มีสั่งมีอะไรเงี้ยแต่ก็ก็ตามเกมครับ
อ่า ครับ ก็พี่ต้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้แบบเกมรับมันเหนียวขึ้น
ใช่ครับก็คอยสั่งคอยอะไรเงี้ยครับ
อืม เพราะเขาจะคอยกระตุ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
แบบเหมือนวัฒนากรขึ้นหรือทางพี่ต้าขึ้นหรืออะไรเงี้ย
ครับ
เราต้องแบบไป cover ไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่า
ใช่ครับใช่
ครับผม แล้วอย่างโค้ชมาริโออะบอกเราอะไรบ้างก่อนที่เราจะลงสนามในแต่ละครั้ง
ก็เหมือนแบบว่าให้ให้ให้กล้าเล่นอะไรเงี้ยให้เล่นแบบตามสไตล์ที่เราเล่นอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็แบบให้มั่นใจเล่นอะไรเงี้ย
บางครั้งเห็นว่าไม่ได้บิวแล้วบางครั้งเห็นเกมแทงบอลขึ้นหน้าด้วย
ใช่ใช่ครับ
อันนั้นก็คือเป็นเทคนิคของโค้ช
ใช่ครับ
อ่าแทงใช้ได้นะ
อืม
สงสัยต้องเป็นวัยรุ่นแทงบ่อย เอ่อคนอื่นอาจจะแปลกใจเรื่องมีชื่อถูกเรียกติดทีมชาติแต่พี่ไม่แปลกใจเพราะว่าเราติดมาตั้งแต่รุ่นเด็กๆละสิบเก้าก็ติดใช่ปะ
ครับสิบเก้าเคยเคย
อ่า อ่า
มีชื่อไปเก็บตัวซ้อมอะไรอย่างงี้เฉยๆครับ
ครับ อ่าแต่ทีนี้ก็คืออยู่ใน list ที่อาจจะมีสิทธิ์ติดทีมชาติชุดใหญ่ใน เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับรู้สึกยังไง
ก็ตอนแรกก็ตกใจอยู่ที่ห้องก็ยังตกใจอยู่เห็นรายชื่อ
ใช่ใช่ใช่เปล่าวะอะไรเงี้ย
ใช่ ไม่รู้จำจำจำแบบส่งส่งผิดผิดผิดชื่อหรือเปล่า <laughs> ก็แต่ก็ดีใจครับที่แบบ
ไม่แต่เขาก็ อ่า
อาจจะแบบว่ายังไม่ได้แบบมีรายชื่อแข่งหรืออะไรเงี้ยแต่ก็
อืม
ผมก็แบบครั้งหนึ่งครับพี่แบบ
อืม
ชุดใหญ่อะไรเงี้ยครับ
ครับก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆในอะคาเดมี่เมืองทองด้วยเนาะเนี่ยเห็นไหมทรงวุฒิก็สามารถทำได้หรือไอ้เจ้าเมสซี่เฟรมมันก็ทำได้
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
เออครับสุดท้ายมองไงเกมไปเยือนขอนแก่นเพราะพี่คิดว่าขอนแก่นเปลี่ยนโค้ชเนี่ยจะเป็นบอล direct ไม่ข้ามกองกลางแน่
ก็มันก็เป็นเกมที่ยากทุกเกมครับสำหรับเกมเยือนอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบไปแบบไปเอาแต้มอะไรเงี้ยกลับมาให้ได้อะไรเงี้ยครับก็ต้องแบบมีสมาธิกับเกมตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ๆอืม อืม อืม ครับ อ่าครับผมก็ก็หวังสามคะแนน
ใช่ครับวางสามคะแนนครับ
อ่าฝากถึงกองเชียร์ขอนแก่นหน่อยกองเชียร์เมืองทองที่อยู่ในละแวกขอนแก่นให้กำลังใจ
ก็อยากให้เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะๆครับ
ครับ
ก็แบบ
อืม
อยากได้สามแต้มนอกบ้านอีกสักแมตช์อะไรเงี้ยหรือแบบว่าต่อๆไปอะไรเงี้ย
อืม ใช่ครับโอเคให้กำลังใจทรงวุฒิกันด้วยนะครับสำหรับ
ครับ
เอฟ ซี ทรงวุฒินะฮะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับโอเคครับ
การที่ทรงวุฒิ ใคร่ครวญนะครับสามารถชนะใจโค้ชโอมาริโอยูรอฟสกี้ทั้งการฝึกซ้อมเกมอุ่นเครื่องและเมื่อได้รับโอกาสในการลงสนามก็ทำผลงานได้อย่างน่าพอใจนะฮะนั่นก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะอะคาเดมี่ของสโมสรเมืองทองประสบการณ์ยังน้อยนิดแต่ถ้าเกิดซ้อมดีอุ่นเครื่องเด่นนะฮะแล้วก็ได้รับโอกาสแล้วก็ไม่ทำให้โค้ชโอผิดหวังเนี่ยก็จะได้รับโอกาสในการออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนั่นเองก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องๆภายในทีมชุดใหญ่ของสโมสรเมืองทองของเรามีแรงผลักดันเพิ่มมากขึ้นนะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยก็มีแบงค์ปุรเชษฐ์ทอดสนิทด้วยแล้วก็เฟรมปันนาวัฒน์หรือโรนันเปรมันนะฮะรวมไปถึงบรูไนนิติศักดิ์อนุรุณนะฮะน้องๆเหล่านี้ก็ถ้าเกิดทำผลงานในการฝึกซ้อมดีก็มีสิทธิ์ที่จะได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับเพราะว่าโค้ชโอเนี่ยเขาดูนักเตะที่จะลงสนามจากการฝึกซ้อมนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม